สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้าสูตรดีและก็ง่ายอีกเช่นเคยนะคะซึ่งมีอุปกรณ์ไม่หลายอย่างนะคะส่วนสูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยในเรื่องให้ผิวขาวกระจ่างใสให้ผิวชุ่มชื้นช่วยกระชับรูขุมขนเลยนะคะสุดยอดจริงๆนะคะสูตรนี้ไปดูสูตรมาจากสาวอาหรับต่างประเทศนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้นีเวียนะคะในส่วนของนีเวียเขาจะช่วย ให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะเขากักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะสรรพคุณของนีเวียรู้ๆกันอยู่แล้วนะคะว่าสุดยอด ในการที่ว่าทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะเราจะใช้นีเวียอยู่ที่1ช้อนชา 1-2 ช้อนชาก็ได้นะคะแล้วแต่ใบหน้าเล็กใครใบหน้าเล็กใบหน้าใหญ่นะคะสามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะส่วนผสมตัวต่อไปคือนมผงบ้านเราเลยนะคะนมผงที่ชงให้ลูกๆดื่มเลยนะคะในส่วนของนมเขาจะช่วย ลดการเกิดริ้วรอยช่วยปรับสภาพผิวให้ขาวกระจ่างใสช่วยกระชับรูขุมขนนะคะในส่วนของนมผงนะคะเขาจะสุดยอดจริงๆนะคะนมผงแบบที่ให้ลูกๆเราดื่มได้เลยนะคะเราจะใช้นมผงอยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเรามาคนให้เข้ากันเลยนะคะ เขาจะค่อนข้างติดกันเหนียวแบบนี้นะคะเดี๋ยวคนไปคนมาเดี๋ยวเขาก็เข้ากันเองนะคะ นี่นะคะที่เราผสมให้เข้ากันแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นให้เรามาทาเลยค่ะนี้ใช้มือหรือใช้หลังช้อนก็ได้นะคะ ใครจะใช้หลังช้อนตรงนี้แล้วก็มือเอา แบบนี้เลยนะคะทาแบบนี้แล้วก็ เขาจะค่อนข้างหนืดทำยากนะคะใช้มือเกลี่ยเลยค่ะนี่ค่ะ ผิวขาวไวมากนะคะสูตรนี้นะคะ ผิวจะขาวชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะสูตรนี้นะคะ เราสามารถทำได้ทุกวันนะคะ สูตรนี้ ให้เราทำแบบนี้นะคะพอกทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่เรามีเวลานะคะ เพราะว่ามันไม่มีส่วนผสมอันไหนที่ว่า เป็นอันตรายต่อผิวเรานะคะ เราสามารถทิ้งไว้ได้นานได้เลยนะคะ นี่ค่ะแล้วพอกขัดเบาๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาทีหรือแล้วแต่เรามีเวลานะคะ เพราะว่ามันไม่เป็นอันตรายต่อผิวเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนล้างออกนะคะ นี่เลยนะคะ หน้าตาที่ไปล้างออกมานี่คือล้างน้ำเปล่านะคะ เพราะว่าถ้า พอกหน้าส่วนไหนที่ไม่ได้ใช้น้ำมันนะคะ ส่วนตัวจะล้างด้วยน้ำเปล่าแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หน้าตาผิวชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ เขาจะไม่แห้งนะคะ เนี่ย ก็จะชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยังไงก็ ไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ใครอยากมีผิวที่ดี ผิวที่สดใสห่างไกลริ้วรอยนะคะ คนเราถ้าผิวของเราชุ่มชื้นเราก็จะไม่เกิดริ้วรอยง่ายนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ